คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่ผมทำรายการนี้มานะครับผมบอกตามตรงเลยครับผมผมผมเบื่อไอ้จักรมากนะครับตอนนี้เบื่อถึงที่สุดแล้วนะฮะตอนนี้
ต้อง
ดูมันทำตัวดีครับตอนนี้ แล้วทำอะไรไม่รู้นะ เล่นกับน้องนัชชาด้วยนะครับเนี่ย
ไม่ละ
ผมชักเริ่มแล้วนัชชาก็เล่นกับมันด้วยนะครับเนี่ยผมชักเริ่มหมั่นไส้แล้วนะครับ
เฮ้ย ผมเล่นกับ Furby
อ๋อ
เดี๋ยวคราวนี้ค่ะนะคะ เรามา review นะคะ สิ่งที่ตอนนี้ทั้งหนุ่มๆสาวๆหรือเด็กๆก็ชื่นชอบกันมากเลยนั่นคือเจ้าตุ๊กตา Furby
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนจะชม
นะคะ
วี ที อาร์ นะฮะวันนี้ผม
ครับ
ค่ะ
มีเรื่องราวของมันมาฝากกันนะครับ
ครับยังไง
กัน หลายคนไม่รู้นะฮะคิดว่าเอ้ย
ครับ
Furby เนี่ยมันคือนกฮูกผสมหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่า
เออ
เออใช่มันมีความใกล้เคียงสูงมากนะฮะ
เออใช่
ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่ามันก็คือนะฮะลิงปิกมี่ทาเซียนั่นเองนะฮะ
ลิง
เป็นลิงเหรอครับ
นี่คือเอามาจากลิงจริงๆนะครับผม Furby มีลืมตาดูโลกฮะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อ๋อ
นะครับ
อ๋ออุ้ยนานแล้วว่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดรับ
สิบห้า
สิบสอง
เป็นซิเป็นซิ
ปี
สิบห้าปีสิบห้าปี
โห
อืม
สองปียังไม่ถึง สองพัน ด้วยนะปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดได้มั้ง
ใช่นานมากแล้วนะฮะอันนั้นรุ่นแรกนี่เป็นรุ่นที่สามแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อครับ
จนตอนนี้ก็กลายมาเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งแล้วใน
ครับ
อืม
เมืองไทยในประเทศไทยของเรา
ตอนนี้เดี๋ยวเรามีวิดีโอให้ดูนะคะ ว่าเรื่องราวนะคะ แล้วก็ความน่ารักของเจ้า Furby เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ยี
นูนูโทโท หลังจากที่มันขยายพันธุ์เข้ามาในประเทศไทยและก่อร่างสร้างตัวอยู่กินกับคนไทยมาสักพักหนึ่งทางรายการของเราครับได้จับมาได้ตัวหนึ่งแล้วนะฮะเลยจะขอนำมา review กันซะเลยกับเจ้าตุ๊กตาขนฟู Furby นี่เอง Furby ครับปรากฏตัวเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง ปัจจุบันเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Hasbro โดยได้รับความนิยมอย่างมากในช่วง สาม ปีแรกที่ออกมาจำหน่ายเพราะว่าสามารถสร้างยอดขายได้ถล่มทลายถึง สี่สิบ ล้านตัวทั่วโลกแม้หลายคนจะเรียกว่าตุ๊กตาปีศาจบ้างเรียกว่าตุ๊กตาสัตว์ประหลาดนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็น่ารักในแบบของมันอยู่นะครับแล้วก็คราวนี้เองฮะมันคืนชีพกลับมาในปี สองห้าห้าห้า ซึ่งยุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิมพอติด แอล ซี ดี ใส่ตาทำให้เรืองแสงและแสดงอารมณ์ได้เพิ่มลูกเล่นตอบโต้ที่แพรวๆมากยิ่งขึ้นนะครับแถมพัฒนาศักยภาพของมันให้พูดได้เต้นได้ก็ทำให้สาวๆเห็นแล้วต้องกรี๊ดไปกับความน่ารักกันไปตามๆกันเลยแหละครับและที่สำคัญนะฮะยังทำให้มันเป็นแบบ Interactive Toy ที่ถูกใจคนขี้เหงาในยุคนี้รวมไปถึงราคาที่พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นยิ่งกว่าราคาหุ้นซะอีกนะครับ สำหรับใครที่อยากสัมผัสตัวเป็นๆตอนนี้ผมเชื่อว่าคงหาได้ไม่ยากแล้วนะครับเพราะว่ามันอาศัยอยู่ในประเทศไทยประมาณ หนึ่งแสน ตัวได้แล้วนะครับแต่อาจจะต้องสู้กับราคาที่แพงมากๆยังไงนะฮะก่อนจะซื้อก็ลองถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนละกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้าง น่ารักไหมล่ะ
ผม
น่ารักจุงเบย
นะคะ
ผม
น่ารักอ่ะ
ผมผมมีความรู้สึกผมต่อต้านอย่างในใจผมตอนนี้
น่ารักจุงเบย
นี่เข้าไหม
<laughs> พี่โอ๊ต review ก่อนดีกว่าอย่างงี้
มามา
ได้เลยฮะ
มาคุยกันที่
พี่โอ๊ตเหมือนมีอะไรอัดอั้นอยู่ในใจ
หลังจากการฟังประวัติของ จากแล้วนะฮะมันก็คือของเล่นนะฮะผมที่เขาก็แต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็พยายามผลิตกันออกมานะฮะแล้วก็มีหลายรูปแบบแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเกิด
ครับ ครับ
Furby ออกมาถึงสาม gen ได้นั่นหมายความว่าความนิยมที่มีมากนะครับ
ครับ ครับ
ความสนุกของมันก็อย่างที่เราเห็นนะฮะก็คือเขาก็จะ active กับตัวเราแล้วก็เหมือนกับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะฮะถ้าเกิดใครถ้าย้อนออกไปเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆทามากอตหรือดิจิมอนแ
อ่า
ครับ
ต่ออกมาเป็นรูปธรรมมากกว่า
เป็นรูปเป็นตัวเลยอ่ะ
ใช่นะครับผมเอาเป็นว่าความน่ารักของมันและดีไซน์ของมันผมให้ไป แปด G point
แปด G point ค่ะ
นะครับผม
เยอะเยอะเยอะนี่เยอะ
เ
น่ารัก
ใช้ได้
อ๊ดีใจดีใจชอบชอบ
ผมชอบผมชอบกลไกเขานะครับคือไปไปมาๆแล้วเนี่ยเอ่อเมื่อกี้ผมคุยกับน้องจากก็ดูคุย
อ่า
ครับ
กันใน YouTube เขาก็แกะออกมาดู
ใช่ใช่
อ่า
ข้างในมีกลไกเยอะแยะเยอะแยะมากมายนะครับทั้งปุ่ม
แกะมาดู เยอะมากครับ
touching ที่รูปหลังนะครับหรือแม้กระทั่งอะไรที่เราเล่นกับเขาได้นะฮะถือว่าเจ๋งทีเดียวนะส่วนเรื่องตัวสเปคเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันคือสำหรับน้องๆคนไหนที่ lost ไปเลยไม่รู้เลยจริงๆว่าอันนี้เป็นไงเนี่ยเราต้องเล่นคู่กับสมาร์ทโฟนนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ซึ่งแล้วแต่ว่าสมาร์ทโฟนของใครเป็นรุ่นไหนมีหมด
มีไหมมีไหม
มี support อ่าอ่าเดี๋ยวของน้องจักรก่อนน้องจักรอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนัชชาถืออ่าลอ้งไปตรงนู้นก่อนแต่นั้นของน้องจักรเป็นเป็นของเวอร์ชัน
iOS ก็ได้ Android ก็ได
iOS
iOS นะครับของผมก็จะเป็นเวอร์ชันของ
iOS
Android ก็มีเหมือนกันนะฮะก็คือเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เซตภาษาได้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวลองให้อาหารมันดูลองให้อาหารมันดู
อ่า อ่า อ่าอ่าลองลองดูดูภาพดูภาพต้องต้องวางข้างนี้
อ่ะดูภาพดูภาพก่อน
ก็คือจะมีเลือกให้ให้
อ่าวางไว้ข้างล่างนี้
ไออาหารโปรด
เลือก
Furby นี่
คืออะไรคะทิชชู่
ทิชชู่ อ่ะลองดูลองดูลองดู
ครับ
เราต้องเบี่ยงเข้าไปนะ
เอาใกล้ๆหน่อยเออเจอ
อ่า
นี่ไง
อ่า
กินแล้วนะกินแล้วนะ
เป็นเสียงอย่างเงี้ย
มันก็กรุบกับกรุบกับ
สำหรับสเปคนะฮะโดยรวมแล้วเล่นๆแล้วผมว่าเพลิดเพลินดีผมให้ไป
ครับ
แปด G point
แปด G point สุดยอด
ความน่าใช้ผมว่าประโยชน์ของมันมีอยู่อย่างเดียวสำหรับผมตอนนี้วินาทีนี้ที่คิดได้ครับ
คืออะไรคะ
คือ
เอาไว้หลอกล่อสาวๆนะฮะ
จริงนะ
คือเลี้ยงให้น่ารักและออกแบบให้ดูโอเคนะฮะแล้วก็ให้สาวๆใช่ฮะแล้วก็
อ๋อใส่ชุด
อืม
เอาไว้เวลาสาวๆเขาเล่นด้วยกันแล้วก็เอาไปปล่อยนั่งเล่นด้วยกันคุกคักคุกคักไปครับผมแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นผมให้ไป เจ็ด G point ครับ
เจ็ด G point ค่ะ รวมกันแล้วนะคะ
แปด แปด เจ็ดรวมกันเป็น แปด G point อ่ะน้องจักร
แปด G point ค่ะ นะคะ
สุดยอด
น่ารัก น่ารัก
จัดไป
น่ารักอ่ะนะคะ
อ่ะเรื่องของดีไซน์ก่อนแล้วกันคือต้องบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดีไซน์มันรูปแบบนี้ลักษณะนี้นะเพราะมันเหมือนเกมลินมากสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
คือรุ่นแรกเนี่ยมันออกมาน่ากลัวแนวน่ากลัวมากแต่ว่าตัวนี้ออกมามีตาดิจิตอลให้มันแสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างมากนะฮะ
อ่ามีตัวโน้ตในลูกตาความสุข
อืม ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของดีไซน์ก็เอาเป็นขนปุยปุยขนมีหลายสีมากกว่าเดิมนุ่มกว่าเดิมน่ารักกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของดีไซน์เอาให้คะแนนก่อนแล้วกันนะฮะ
เอ่อเป็น
เก้า G point ครับ
เก้า G point ค่ะ ดีไซน์นะคะของน้อง Furby นะคะ ตัวนี้
ใช่แล้วก็นะฮะ
นี่อ่ะสเปคนะคะ ตัวสเปค
สเปคนะครับสเปคก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นตัวที่ฉลาดมากได้ขนาดนี้เนี่ยผมว่า
ครับ
อ่ะ
เป็นอะไรที่มันคุ้มค่ามาก ลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะขอเสริมนิดนึงแล้วกันในเรื่องของแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ครับ
อ่า
นอกจากให้อาหารมันมีให้เลือกตามปกติแล้ว
อ่ะ
เรายังสามารถปรุงแซนด์วิชปรุงแต่งกับมันได้ด้วย
อุ้ยได้ด้วยอ๋อเลือกแบบ
อื
เลือก
หน้า
ม
ขนมปังเลือกไส้เลือกชีส
เลือกชีสอ๋
ครับผมครับ
ใช่แล้วก็
อ
ผม
ให้มันกินได้ แล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันการแปลภาษา
อืม
ครับ
มันจะพูดนู่นูโทโทมี่มีมี่เมอะไรไม่รู้มันเออ
อ่าอ่าอ่า โอ้ มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
มันก็มีแอปที่แปลภาษา
ครับ
ตัวแอปเนี่ยก็จะฟังเสียงของ
อ๋อ
Furby มันพูดอะไรออกมา แล้วจะแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษ
อ
อ๋อ
เพราะภาษาที่มันพูดคือภาษา
ืม
Furbish นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสเปคฮะผมขอให้ที่
ค่ะ
เก้า G point ครับ
โอ้โห
เก้า G point เลยนะคะ
ความน่าใช้คือมันมีอะไรให้เล่นต่อเนื่องได้ค่อนข้างมาก
อ่ะความน่าใช้ อ่ะ
เพราะเราซื้อ Furby มาแล้วนะฮะ
อืม
อย่าหวังเลยฮะว่าเงินจะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับมันจะออกจากกระเป๋าแล้วอีกฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าจะมีทั้งเฟอร์นิเจอร์
มันจะไปจาก อ๋อตกแต่ง
ทั้งเครื่องประดับนะฮะ accessory เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวได้เก็บไว้
อ่ะความน่าใช้ครับ
อ่ะนะคะพี่จักรให้กี่คะแนนคะ
น่าเล่นมากอ่ะ เก้า G point เอาไปเลยครับ
อ่ะ เก้า G point นะคะโอ้โห
เก้าทีพอ
เก้าเก้าเก้า รวมแล้วเป็น เก้า G point
เก้า G point อ่ะสุดยอดจริงๆเลย
ย
เด้อ
ทีเดียวนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับ gadget นะคะที่ฮอตฮิตสำหรับเราในตอนนี้
ครับ
พี่แต่จะไปแกล้งกัน
อ่า
ไปปลุกมัน
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าค่ะเราจะมีนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจกับช่วง Tech Noob Noob
Furby ป่ะฮะ
เออ เอาตัวนี้แหละ ไอ้
อ้าว
Furby เป็นนูบๆได้ป่ะ
ตัวนี้แหละ
เอาละค่ะกับช่วง Tech Noob Noob นะคะวันนี้มีอะไร
นูบ
noob ๆกันบ้างนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมวิดีโอก่อนเนาะ
ได้อยากดูแล้วเป็นไร
นะคะจะได้
รู้แล้วไงเนี่ยกำลังเล่นอยู่
ยังยัง
อะไร
อ๋อเหรอ
ให้เพื่อนๆไป
ยังไม่รู้
เหรอ
ชมก่อน
ยังไม่รู้ยัง
ยังไม่ดูเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่รู้ยังไม่รู้
อ๋อขอโทษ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 
ไปกันไปดูกัน
เอาละครับ หลังจากที่เราreview Furby กันไปแล้ว เพื่อนๆอาจจะเซ็งกับราคาค่าตัว ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคราวนี้เรามีของที่เจ๋งกว่านั้น นั่นก็คือแอป Tamagotchi Life เรียกง่ายๆนะฮะก็คือแอปเลี้ยงทามากอจินั่นเองแหละครับ และผมเชื่อว่าทุกๆคนนะฮะก็น่าจะเคยผ่านมือกันมาบ้าง เช่นเราก็ต้องให้อาหารมันอาบน้ำเล่นกับมันออกกำลังกายสารพัดเลยนะฮะเพื่อให้เจ้าไข่ตัวน้อยของเราเติบโตมาอย่างสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองแหละครับใครที่ยังไม่มีเงินซื้อ Furby ก็เลี้ยงทามากอจิตัวนี้ไปก่อนละกันอ๋อแล้วตอนนี้นะครับแอปนี้มีอยู่แค่ใน Android เท่านั้นนะครับ
โอ้
เป็นไงล่ะ
ไม่รู้เลยอะไรตกลงรู้ยังเนี่ยตอนนี้
เออ ไม่เคยเล่นกันเลย ไม่เคยรู้จักมาก่อน
<laughs> ทามากอจินะ
เออ
ก็ทามากอจิตัวนี้มันก็เปรียบเสมือนคนที่อยากจะเล่นแต่ไม่
อ่า
ฮะ
อยากซื้อหรือหาซื้อไม่ได้
อ่า
ก็ไปโหลดเล่นบนแอปแอปพลิเคชันก็จะมีเป็นรูปทรงของทามากอตเลยแ
อ่า
อืม
ล้วก็มีหน้าจอให้ทามากอตเลยมัน
ครับ ครับ
เหมือนเลยอ่า
รุ่นแรกเลยแล้วก็กดเล่นได้เลย
ครับ
เลี้ยงเลย
เออ
เหมือนเดะเลย
อ่า
เออ
ก็แค่นั้นแหละ
เอา
แค่นี้
ไม่รู้มีมาทำไมเหมือนกันเนี่ย
แค่นี้นะ
เอา
Furby ยังดีกว่าอีกนะ
เออเนาะ
เออ
มันเหมือนแบบใช้จินตนาการ
นะพี่โอ๊ตนะ
คือผมต้องอธิบายนิดนึงก่อน
เล่น
ถ้าณปัจจุบันตอนนี้ผมว่ามันกระแสมันน่าจะบูมได้ระดับหนึ่งแล้ว ก็
อ่า
อ่า
เหมือนกันอีกฮะ
ฮะ
ก็ไอ้เจ้าทามากอตเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยบูม เพราะว่าพอตอนหลังเนี่ยราคาของเจ้าตัวเนี่ยสูงขึ้น
อ่า อืม
เพราะว่าด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นครับ เพราะว่าตัวทามากอตเนี่ยจากสมัยก่อนที่เป็นจอขาวดำธรรมดานะ
ค่ะ
ครับ
ฮะ เป็นแค่พิกเซลเล็กๆเนี่ย
อ่า
ปัจจุบันตอนนี้เป็นจอ แอล ซี ดี แล้วหรือจอสีกันแล้วนะฮะ และยิ่งรุ่นใหม่มานะปัจจุบันตอนนี้มีการ
จอสี
sync ข้อมูล มีการทำอะไรต่อมีอะไรมากมายเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยราคาพุ่งไป
ครับ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
พอกลับมาพูดถึงไอ้เจ้าตัวไลฟ์เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่คิดถึงนะฮะแล้วก็เอ้ยอยากเอาไว้เล่นขำๆกันจำ
ครับ
ค่ะ
ได้ไหมสมัยเราเด็กๆนะฮะเล่นกันแค่สนุกสนุกผมว่าก็โอเค
ฟรี
ก็ฟรีก็สบายๆไปนะฮะ
อืม อ่าเอาให้คะแนนดีกว่านะคะ ความนูบความนูบ
เอาให้ก่อนเลยครับ
เออให้ที่พี่จักรเลย
แปดจี นูบครับ
โอ้
แปดจี
เอาไปเลยครับ
โหมันไม่ยุติธรรมอะ
นูบ แปดจีนูบ
ก้าวเข้าสู่อาเซียนแบบนี้ไม่ควรเล่นแล้วครับ
โตมากับธรรมก๊อตหรือเปล่าโตมากับธรรมก๊อตหรือเปล่าโอเคผมเข้าใจแหละถ้าเกิด
เออ ของดีเจโตไงคะ
อ่า
สำหรับ ยุคปัจจุบันมันต้องเป็น Furby นะฮะแล้วก็ก็ไม่เถียงฮะแล้วก็ยุคสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรมากมายออกมาให้เล่นแต่ผมว่าสำหรับทามากอตไลฟ์แล้วก็เหมาะมากฮะสำหรับคนที่แค่อยากจะสัมผัส
อ่าอ่า
ครับ
อารมณ์เดิมๆแล้วกลับมาเล่นเฉยๆนะฮะถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันผมขอไป สามจี นู
สาม
สามจี
ครับ
Noob นะคะนะคะเอาล่ะนะคะวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวความน่าสนใจของ
ครับผม
gadget ดีๆนะคะแล้วก็นะคะสิ่งที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะแต่รับรองว่าครั้งหน้าเราจะมีสิ่งที่
ครับ
perfect กว่านี้ cool กว่านี้นะคะมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วนะคะยังไงพบกันได้ใหม่ค่ะกับ
ใช่เลย ใช่เลย
Critical Review ทรีจี
ทรีจี
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ